สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
ทอล์คโชว์ตอนนี้ทอล์คโชว์
และรายการเดี๋ยวก่อนพอไปปุ๊บก่อนเข้าต้องเตรียมสวัสดีให้พร้อมกันอีก
สวีดัสอ่าเนี่ยอ่าห้าเจ็ดสอง on air สวัสดีครับนี่เป็นไง
แล้วก็เขาจะให้พูดตามความเป็นนี่จริงๆนะพี่เรียงคนจริงๆก็แบบ
สุดยอดเลย
สมมติสวัสดีครับผมก็สวัสดีครับผมแน็คชาลีครับ
แบ่งกันคนละนิด
แบ่งกันคนละนิด
สวัสดีครับผมนีชาแลกครับ
ครับผม
ฮะ
พิพิธีกรสวัสดีครับพีทครับ
บอกว่าสวัสดีครับชาพีทครับบอก
สสวัสดีครับชาพีทครับ
เดี๋ยวก่อนถ้าคุณเล่นชาพีแล้วแก้มบุ๋มเล่นอะไรอ่ะตอนเนี้ยแก้มบุ๋มเล่นอะไร
เอ็มซี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออโห
เพิ่งเข้าใหม่แก้มบุ๋มค่ะ
อ่าเข้าวงการสิ่งที่ใสๆสิ่งที่ใสๆจะไม่ได้ใหญ่ๆ หรือว่าไอ้ลูกตัวร้ายที่เราคุ้นเคยก็ก็จะยังไม่มา
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เขารู้ว่าฉันโกหกว่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมหมีเหรอ
ชื่ออะไรคะ
ไม่ไม่ไม่
โกหกเหรอคะ
อ่า
เอาค่ะคุณแน่คะเอาให้พี่พี่สัมภาษณ์เอา
พี่พีทพี่พีทอ่ะพี่
สัมภาษณ์ทุกคน
ผมอยากรู้ว่าถ้าพี่พีทเป็นพิธีกรและพี่เจอพวกเราเนี่ยพี่จะถามอะไรพี่อยากจะถามอะไร อยากรู้ว่าสมมติมีเรื่องอะไรที่อยากรู้ไหมหรือว่าไม่ได้อยากรู้เรื่องอะไร
ขอเริ่ม ขอเริ่มจากคุณแก้มบุ๋มนะครับ
เอาหัวใจคุณเจ้าของเนี่ย
เป็นมีความรู้สึกยังไงหลังแต่งงานครับ
แล้วไม่ได้
อย่าอย่านี่อย่านี่เดี๋ยวพอพูดความจริงกันมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรก็ได้อย่าตีกันในรายการนี้พอ
ตีเลยตีเลย
ไอ้นี่อยากเห็นโลกลุกเป็นไฟ
ฮะ
มีความมีความรู้สึกยังไงสำหรับชีวิตหลังแต่งงานครับคุณแก้มบุ๋ม
เหนื่อยกว่าก่อนเหนื่อยกว่าตอนไม่แต่งงานค่ะ
เอาไม่งี้กันนะต่ออ่ะ
นี่
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเหนื่อยกว่ายังไงเลยครับ แก้มบุ๋มครับ
ก็
พี่พีทเปลี่ยนไปไหมคะ
ตอบ
พี่ปูให้งานเยอะเกินค่ะ
เหนื่อยกว่า
อย่างเขาชอบชวนกันขึ้นไปบนห้องอ่ะ ไม่รู้ไปทำอะไรบนห้อง
ใคร
มีแมวที่ห้องหรือเปล่า
เขาไหลกันอยู่ข้างล่างเขาก็ชวนกันขึ้นไปขึ้นบันไดต้อง
ออกไปรีวิวน้ำหอมค่ะพี่ปู
แล้วแล้วน้องหอมเขารีวิวกันยังไงเหรอครับ อยากผมอยากรู้
พี่พีไปถามคนอื่น
เขาก็แบบฉีดใส่แล้วเซ็กซี่ไหมคะ
ได้ไหม
อ่าแล้วแล้วแล้วเวลาพี่สูดเวลาพี่สูดดมพี่สูดยังไง เวลาพี่สูดดมเช็คน้ำหอมพี่สูดยังไง
เราเราก็ต้องไปดมตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะดมดมหอมพี่หอมไหมหอม
แต่ว่า
จะบอกเรื่องหนึ่งนะฮะ ตั้งแต่กามินกับทุกคนมาไอเรื่องเล่าของไอหมีนี่หมดกัน ความน่ากลัวของมัน
ไม่เคย
ไม่เหลือ
จริงๆมันเป็นหมาดุไหม
จริงๆมันเป็นหมาดุมากผมไม่รู้จะพูดยังไง
เออแน็กชอบมาบอก
มันเคยดุเหรอ
โอ้โหพี่พีทมันดุมากมันกัดหลายคนมาก แต่สิ่งที่ตอนนี้ดูทุกคนทำกับมัน
หน้าไปโชว์กล้องที
แล้วพอเติมคิ้วให้เสร็จปุ๊บหมดความน่ากลัว ดูดิแผลมันดิหัวแตกขนาดนี้หมาดีที่ไหน
หมีเปลี่ยนไปหมีเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนได้หรอ
เป็นไม่ได้เมื่อกี้ยังจะกัดเจเปิ้ลอยู่เลย
ใช่เหรอทำไมครับ
เปล่าหันไปเหยียบหางมันเขาจะชอบนั่งอยู่กลางวงอ่ะ
อ๋อแต่ว่า
อยู่ตรงที่ที่เขาอยู่กันแล้วคนก็จะเดินอยู่ตรงนั้น
มันนึกว่ามันเป็นคน
ไหนเธอทางบ้านส่งคำถามมาค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้พี่พีทไปถามให้ค่ะเริ่ม
พี่พีท
ครับ
พี่พีทอีกกี่เดือนสอบอีกกี่ครั้งจบ
สอบอีกสองครั้งจบครับ
สองครั้งจบ
ใช่กันยากับมกรา
เราอ่านอีกสิบปีก็ไม่ได้แบบพี่พีทไอ้การอ่านได้มันเรียนแบบพี่พีทได้ปะ
โอ้จบปริญญาตรีได้เก่งนะเนี่ยตอนนี้
คือสอบสามครั้ง
ใช่สอบมันเป็นสอบ
ผ่านไปแล้วหนึ่ง
ผ่านไปแล้วหนึ่งเหลืออีกสองครั้ง
อีกหน่อยจะต้องเรียกด็อกเตอร์พี่
อ่า
ต่อไปต้องเรียกด็อกเตอร์พีท
รอรอ
แล้วเวลามาสตูนี่ใครจะกล้าเล่นด้วยวะเนี่ย
การหาวก็บอก
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาเล่นเองตอนเนี้ยไม่ต้องโชว์อะไรแล้วนะเขามาเองเดี๋ยวเขาพกของเขามาเอง
เป็นด็อกเตอร์พี่พีทไงโคตรเท่
หมอพีทหมอพีท
ไม่ต้องเป็นด็อกเตอร์ค่ะ
เอาเขาไม่เรียกหมอด็อกเตอร์ไม่เรียกหมอเหรอ
No ตำแหน่งคือด็อกเตอร์ที่ไม่ใช่หมอ
เรียนเอกอะ
ใช่
อ่าแล้วแล้ว
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
อ๋อต้องเรียกว่าศาสตราจารย์พีทเหรอ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ประมาณ
ไม่แต่ถ้าแต่ถ้าจะเรียกจริงๆแบบไทยก็คือศาสตราจารย์
ไม่ใช่ศาสตราจารย์
เรียกว่าด็อกเตอร์อะไรถูกแล้ว
ด็อกเตอร์แปลว่าหมอทำไมไม่เรียกหมอพีท
ไม่ไม่
ดอรอเป็นสัญลักษณ์เพราะว่าดอรอข้างหน้า
ฮะ
อันนั้นมันเป็นอันนั้นมันเป็นหมอหมอมันเป็นภาษาไทยไงแต่ด็อกด็อกเตอร์มันเหมือน พี เอช ดี อ่ะ
แล้วหมอปกติเรียกไงถ้าอังกฤษอันนี้
หมอผมเรียกหมอ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
medical doctor
อ๋อ medical doctor
ใช่
แต่ถ้าแต่ถ้าจบมาคือแบบมัน
เป็นเป็น พี เอช ดี
ด็อกเตอร์
ปลาหมอพี่ผมอยากรู้จริง
ปลาหมอปลาหมอ
ปลาหมอพี่พี่พี่ปลาหมอภาษาอังกฤษเรียกไง
ตา
ปลาหมอ
ปลาหมอ
ผมสงสัยนานมากยังไม่เคยได้คำตอบเลย
Doctor Fish
Doctor Fish
ไม่เอาดิเอาจริงเลยพี่
ปลาหมอมันชื่อปลาหมอ
ใช่ชื่อปลาหมอผมว่าปลาหมอเรียกไงพี่
มันน่าจะมีสปีชีส์มันแหละ
ปลาหมอ
โอ้โห
ขนาด
ปลาหมอ
ฝรั่งยัง
ฝรั่งสนใจ
What is ปลาหมอ
พี่เจมเหมือนฝรั่งสนใจ
ปลาหมอ walk walk in front of Charlie house ปลาหมอกระดึบกระดึบ
เฮ้ยการมินยูโน่
นี่นี่นี่ขอคำถามทางบ้านหนึ่งคำถามอ่ะเมื่อกี้ที่ให้อ่านไปไหนแล้วคะ
อ๋อเขามีคำถามมา
เก็บมาให้หนึ่งคำถาม
หลังจากที่กามินอยู่ประเทศไทยมาพักหนึ่ง
ถามภาษาอังกฤษคนไทย
แล้วรู้สึกยังไงครับ
พี่พี่พี่ฝากถามภาษาอังกฤษคนไทยเลย
translate ด้วยค่ะพี่พี
How how you feel after you live in Thailand for this long กามิน?